ตอนที่ทำมาเนี่ยสามแสน
สามแสนสาม
สามแสนสามเนี่ย
ตอนนั้นนะ
คือมีหมดเลยนะเนี่ย
ใช่นี่มัน
แล้วก็มีเครื่องด้วยนะ
Bounds.
สวัสดีครับ
แล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับ AOF and Freeday นี่นี่วันนี้วันนี้ เป็น xmax นะครับ แต่ก่อนเป็นลูกใหญ่ เป็นลูกใหญ่เลยอะแต่ตอนนี้เจ้าของ
ลูกเล็กแล้วครับ
ลูกเล็กแล้ว
ลูกอ่อนใช่
ลูกอ่อนด้วย เพราะว่าคันนี้ก็เพิ่งพูดง่ายๆทำเสื้อใหม่อะ
เป็นไงบ้าง
คำว่าทำเสื้อใหม่หมายถึงว่า เบิกเสื้อเดิมนะ เพราะว่าทำได้ทำลูกเดิมทุกอย่างเดิมหมดแล้ว
ยังไม่เห็น เอ้า
เดี๋ยวเราดู
ให้ดูเลยให้ดูเลย
รอบข้าง นี่
มีอันนี้มันไปไปไปสวนแล้วเนี่ย
โอเคครับ เป็นไง รอบข้าง
อันนี้ไม่สีเขียวมันจะเป็นยังไง เขียวในตู้อะเขียวว่า ส่งรูปให้ดูส่งรูปให้ดูนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะเป็น เอาด้านบนก่อนเลย
เราแบบนี้
ปั๊มอิตาลี ฝากระปุกนี้ก็เป็นฝามากับปั๊มเลย
ฝาเดิมฝาเดิมชอบแบบเดิมๆดำๆ
ฝาเดิมเนาะ อืม
แต่ถ้าผู้หญิงชอบขาวๆ
<laughs>
จริงๆเขาจะเปลี่ยนเป็นฝาเขาเรียกอะไรนะ
ฝาพวกเดโทน่าพวก
อ่าใช่ใช่พันกว่าบาทแต่เราไม่ชอบ
พันกว่าบาท อืม
เราชอบของดำ
นี่ นี่แต่แต่คันนี้มาเต็มนะ แต่ดูชิล พี่เขาเป็นแนวแบบ โอ้โห นึกอยากจะไปก็ไป
เรา เราเป็นคนใส่หมวกไงหัวเราล้านเนี่ย
อืม
เราใส่หมวกเพราะว่า อันนี้มันจะ บังลมไม่ให้หมวกเราปลิว เราเลยใส่ไว้
อืม ใช่
อ่าใช่
คือวันนี้เรามาถ่ายกันที่อำเภอสองพี่น้อง
ใช่ครับ
บทพี่เขาจะไปกรุงเทพก็ขี่ไปเลย บทจะไปนครปฐมพี่เขาออกทริปบ่อยนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นทริปนวด
ส่วนใหญ่จะเป็นทริปนวด
ทริปนวด
ถ้าแบบเชฟแบบลงอ่างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ่าใช่ครับ
สายตรงเนาะ
ใช่ครับ
มีหน้าไม่กล้าออกสื่อ
ใช่
<laughs> ตอนที่ทำมาเนี่ยสามแสน
สามแสนสาม
สามแสนสามเนี่ยคือมีหมดเลยนะเนี่ย
นั้นนะ ใช่นี่มัน
แล้วก็มีเครื่องด้วยนะ
เจ็ดหก
สายเท่าไหร่พี่
เจ็ดหก
แต่ตอนนี้คือเดิมหมดแล้ว
<laughs> เดิมแล้ว
พูดง่ายเดิมทุกอย่างเพราะว่าก็เพิ่งเบิกเสื้อเดิมมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
พี่เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าอะไรชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ แต่ผมจะเป็นแบบรวมๆเลยกันเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ใส่อย่างเดียว
เพราะ ว่าตูมเดียวจบเลย
เขาบอกดีก็โอเค
ไอ้คำว่าตูมเดียวเนี่ยจอดนานไหม
จอดนานไหม
จอดรถ
ใส่ของซิ่งเนี่ยไม่นาน
อ่า
แต่ถ้าไป เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือนใช่ไหม
ใช่ ช่างไม่ทำช่างลำ เอาเงินไปใช้
โอ้โหแต่
ถ้าเอาเงินไปใช้
แต่จบปะ
จบจบจบ
ก็คือยังจบเนาะ
ใช่จบเลย
เคยเกเรปะสเต็ปนี้
ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะ
ใช่วิ่งดี
วิ่งดี โอเคด้านบนก็จะเป็น
ฝากร้านด้วยบีโมตุนบีโมตุน
บีโมตุน
อำเภอสองพี่น้อง
อ๋อคือร้านพวก
ไม่ใช่ครับอันนี้ร้านร้านหมู
คือร้าน บีโมตุนนี่คืออะไรพี่
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์บีโมตุนนะ
ใช่
อืม ข้างบน ก็จะเป็น กระปุกแท้แน่นอนตัวนี้แท้แท้แท้ทุกจุด
ใช่ครับ ใช่
ท่อก็แท้นะนี่
อ๋อแท้เป็นรอยด้วย
ท่อแท้
คาร์บอนส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นคาร์บอนนี่สี่สี่หมื่นแค่นี้ยังไม่ครบเลยอ่ะ
ดังอยู่ อะไรนะ
สี่หมื่นเนี่ยเฉพาะเนี่ย สี่หมื่นคาร์บอน
สี่หมื่นกว่า
ใช่
เอามา ตัวนี้ ก็คงยังไม่รู้ราคานะเพราะว่ามันมาทีเดียวเลย
ไม่รู้เลย ใช่ไม่รู้
ด้านซ้ายเป็น อิตาลีครับ ขวามือจะเป็นเบอร์สิบเก้า นี่กระชับมือไหมพี่
ดีมากนุ่มๆเลย
นุ่มๆมัน
แต่จริงๆเขาแนะนำให้เราเล่นแบบแพงกว่านี้ไง
อืม
แต่เรา มีตังค์แค่นี้เอาแค่นี้พอ
มีตังแค่นี้
ของใส่ซิ่ง
อืม ส่วนพวกสายเบรกก็เป็นสวิตช์งานบ้านเรา
ๆใช่อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นปลอม
งานคนไทยอ่า เอ้ยปลอมเหรอ
ไม่รู้ดิ
ไม่ปลอมพี่แท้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 
เหรอ มันถูกอ่ะ
เออใช่ถูกสวิตช์เนี่ยถูก
ฮะ
ดีด้วยนะเป็นงานเป็นงานบ้านเราเป็นงานบ้านเรา
อ๋อ เราคิดว่ามันเป็นของปลอมไง
อ๋อ <laughs> อันนี้แกล้งพูดไปเนี่ย
เราเห็นมันถูกใช่ ไม่รู้นี่ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เอามาต่อไป ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเป็นเมมโบเบอร์สิบหกนะครับเป็น อิตาลีเบอร์สิบหก ก็ยังเป็น ฝาเดิมนะครับกระปุกชาแท้นะ ชุดน็อตเป็นของนคมนะนี่ วันนี้เรามามืดหน่อยนะ
นักคมนักคม
ดีนะที่มีไฟช่วยนะ
บ้านกู้ภัย
นี่ ส่วนด้านบนก็มีแค่นี้ยิบยิบย่อยๆนะก็จะเป็นการวางสายแบบก็สวยนะวางสายตรงนี้ วางพวกข้องอพวกสาย fitting ต่อไปเรามาดูท่อนล่างกันครับ ท่อนล่างเป็นสี่ pot เป็นสี่ pot ไม่มีวาล์วปลดนะครับเป็นสาย fitting ยิงตรง ข้องอเก้าสิบ อาจจะมืดๆหน่อยนะ
ใช่ตามนั้นเลยครับ
อาจจะมืดๆหน่อย
อันนี้นะ
ก็จะมีลวด สวยงามนะครับ ก็กันน็อตคลายด้วย แต่มันก็ดูสวยงาม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่
ข้างหลังลวดขาดไปแล้ว
จาน อันนี้ อันนี้ได้
จานจานจานเดิมแต่คือไปเบลลิ่งอะไร
เอาไปเบลลิ่งมานะ
ใช่
หน้าหลัง แต่ราคาก็เหมือนเดิม ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
พอทำทีเดียว ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวจริงๆ จะเป็นพวกน็อตนคมนะครับ คันนี้ คันนี้น่าจะเป็นน็อตนคมหมดเลย ทั้งคัน มามืดหน่อยนะครับวันนี้ อาจจะ วูบวับวูบวับ นี่ล้อหลัง ล้อหลังจะเป็น ปั๊มปากข้าง เป็นห้อยล่าง ประเด็นเลย ปัญหาที่เขาเจอกัน
ดังครับ
ดังไหม
ดังกิ๊ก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 ถ้าเบรกหมดรถออก
ปั๊ม ปั๊มที่ดังเพราะ รู้ว่ายังหาสาเหตุไม่ได้ เห็น เห็นเขาจะมีสปริงตัวทาง
ใช่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ยังดัง
<coughs> สาเหตุเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าอันเนี้ยองศามันไม่ได้
เหรอ
เนี่ยองศาของขาแปลงเนี่ย
ครับ
มันจะเอียงเข้ามา มันเอียงพอมันเอียงเสร็จปุ๊บเนี่ย ทำให้แบบเบรกมันจะติดตลอดเวลาติดกับผ้าเบรกติดกับดิฟนะ
ครับ อืม
ที่ช่างเขาบอกผมมานะ
ครับ
แล้วเวลาขับไปมันจะมันจะแบบสีตลอดจิ๊ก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 
ตามภาษาชาวบ้านเลย พระเบรกกินไม่เท่ากัน
ใช่มันจะแล้วมันจะหมดเร็วมาก
อืม
อ่าก็เลยหลักๆที่เขาแนะนำก็คือให้เรามาใส่ข้างบน
ก็คือทรงเดิมอยู่ด้านบน
แต่มันก็ไม่ซิ่งมันก็ไม่เห็นใช่
อืม
นี่ถ้าเราอยากซิ่งเราก็ต้องเอาไว้ข้างล่าง
แต่คลิปที่แล้วที่เป็นคันส้ม
อ่าฮะ
เขาอยู่ด้านบนนะ
ใช่
ไม่ดังเลย
เพราะมันไม่ดังมันตำแหน่งเดิมไงพอมันลงมาปุ๊บเขาบอกว่าองศามันไม่ได้
อ่า ใช่ ขาเบรก
พอองศาไม่ได้ปุ๊บมันก็เลยจะ เอียงนั่นแหละ
อืม
นี้มันก็จะฟึดฟึดฟึดตลอด ประมาณนั้นเลย
นี่ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ อันนี้ก็จะเป็นฉลุเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ความสูง สามร้อย สามร้อย เดิมนี่สูงเท่าไหร่
ไม่ออก
เอาเป็นว่า
พี ซี เอ็กซ์ อะ
อ่า ตัว พี ซี เอ็กซ์ แต่ตัวนี้เป็นงานก๊อป
จบ
แต่ แต่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะ พี่เขามีตัวแท้ ทำไมไม่ใส่อ่ะ
<coughs> แพงอยู่ มันแพง
มัน <laughs> แต่ซื้อมาแล้ว
<laughs> ดูคนซื้อมาตอนตอนตอนใส่ไม่ออกไปใหม่ๆอ่ะใส่อยู่ แล้วดูน้ำหนักถ่ายคนขายคนคนขับอ่ะ
และ อืม นี่คนครับ
เออน้ำหนักร้อยห้าสิบกิโล
แต่ต้องบอกก่อนนะว่า
<laughs>
ไอ้โชคตัวนี้ก็ยังอยู่
อยู่ครับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาโชว์เลยนะ
ได้
เออ แต่อยากรู้อะ ทำไมไม่ใส่
ก็มันแพงไงน้ำหนักเราเยอะเข้าใจไหม
<laughs> อืมครับผม
พอทีมันกระแทกมันอะไรมันก็จะแบบ
นี่ ท่อ ท่อนี้สดๆร้อนๆเลย
ส่วนเรานี่แม่รถล้มมา
เพิ่งได้ท่อมาด้วย
ใช่
แล้วก็เพิ่งไปล้มมาด้วยนะ ไม่รู้นี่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 โอ้โหชัดแจ๋วเลยเนี่ย
ไปล้างนี่แหละ ล้างมาเพื่อถ่ายคลิปนี้แหละ
ก็คือไปล้างรถมาเพื่อที่จะให้ พวกเราชมกันนะ เรียบร้อยแต่ก็ทางคาแท้คุยกันเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเขาว่า จัดการให้ แต่เป็น อาคาแท้นะครับ ของแท้นี่มันเนียนจริงๆส่วนข้างในก็จะเป็นเป็นพวกน็อตนคม
รถเต็มเลย
อืมมืดตึ๊บเลย อันนี้ของคาร์บอนของอะไรนะผมลืมแหละ
เจ อาร์ คาร์บอน
ของ เจ อาร์ Carbon นะครับ สมกับสมกับชื่อเสียงเขานะ
ใช่ใช่เงามากเลย
เท่าไหร่นะสี่หมื่นเหรอ
พี่มึง
สี่หมื่น
ยังไม่ครบเลย
นี่ สี่หมื่นนี่คือไม่ครบนะครับสี่หมื่น
เนี่ยไม่ครบเลย
เนี่ย เขา
แอร์หยิบโชคในห้องอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมากลับรถดูอีกฝั่งกันทางนี้มันมืด นี่นะนี่คาร์บอน นี่ โอเค แจ๋วเลยชุดนี้ด้วย สี่หมื่นนี่คือทุกชิ้น ที่รถคันนี้มี
ใช่
แต่ ก็แต่ก็ยังไม่ครบนะสี่หมื่นเนี่ย
ไม่ครบ
เคยถามเขาไหมถ้าครบถ้าครบนี่เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ นี่นี่โชคมาแล้วโชคมาแล้ว
เดี๋ยววางไว้
เป็นโชคแท้นะครับ ครั้งเดียวพอมั้งเดี๋ยวล่น ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอนี่
นโมเจอเจอไอ้นี่เปล่ามันถือมีดเปล่า
เป็นในตอนแท้นะครับคือตอนแรกก็ใส่คันนี้แหละ
ใช่
บอกราคาได้ไหมเนี่ย
ได้มาไม่แพงสี่สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
มือสองนะ
มือสอง คือซื้อมาแล้วก็ไม่ใส่ด้วย
ใส่ได้แป๊บเดียว
คือกลัวแตก โอ้ยเขาไม่แตกหรอกราคานี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาไป
นี่ครับ เสียวเสียวล่น
ครับ ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ มีมีอะไรฝากถึงเด็กๆป่ะ
ไม่มีอะไรเลิกห้าวแล้วไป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 ใส่ป้าแล้วไง
<laughs> สายป่าอะไรใช่ป่ะเห็นว่าพี่เล่นฟุ
เออหมดโปรเจกต์แล้ว
อืม
<laughs>
มีอะไรฝากถึงสาวๆป่ะครับปิดคลิปแล้ว
ก็เข้าโครงการได้
อืม
เอาน้ำเข้าท้องน้องได้เรียน
โอ้โห
ฝากถึงโครงการด้วยอะไรกัน
ถ่ายโอ้ผมอยากจะถ่ายหน้าจังเลยถ่ายหน้าได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหโอเคครับ
<laughs> ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย
ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ Off and Freeday นะครับ ก็จะพยายาม พยายามหาเด็ดๆลงมาเรื่อยๆนะครับ เกิดใครมีแบบสวยๆงามๆก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมว่าไปรีวิวยันที่เลย
นี่มันเดิมจ่ายเลย
อืม
รถเรา
ขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะครับ
ดีครับ ครับยินดีครับ
ที่ นำรถเด็ดๆ มีอะไรบ้างสาวๆอีกเที่ยวนึงอะ
ไม่ไม่ไม่มีละ
ไม่มีแล้วเนาะ โอ้บอกไปเยอะละ สวัสดีครับผม คืนนี้ตอนไหน ออกไปคืนนี้
กินข้าวแล้วก็ถม
กินข้าวนครปฐมนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม